THAIKOON GROUP ผนึกกำลังนักออกแบบ PiN Metal Art ปั้นชิ้นงานศิลปะจากเศษเหล็ก ระดมทุนช่วยช้างไทย วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการเล็งเห็นถึงปัญหาช้างไทยที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การลดลงของพื้นที่ป่า การใช้งานในอุตสาหกรรมที่ไม่เหมาะสม ทำให้ช้างไทยต้องเผชิญกับความขาดแคลนด้านอาหารและน้ำ จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับช้าง THAIKOON GROUP จึงร่วมกับ PiN Metal Art ศิลปินและนักออกแบบในการนำเศษเหล็กมาทำผลงานศิลปะมากมาย รวมถึงโคมไฟ ElephantHope ที่มีเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้น ซึ่งได้เปิดราคาขายไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ในโครงการ THAIKOONFORTHAIELEPHANTS ที่จัดขึ้นภายในงาน STYLEBangkokFair สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายชิ้นงานศิลปะไปช่วยเหลือช้างในมูลนิธิดูแลรักษาช้างไทย
โครงการนี้มันมาจาก มันมีจิ๊กซอว์สี่ตัวนะครับก็คือ ตั้งแต่พี่สาวผมเนี่ยเขา เคยไปช่วยช้างตัวหนึ่งที่ โดนกับระเบิดแล้วก็ เราก็ให้ให้เงินไปนะเพื่อเพื่อที่จะไปรักษาดูแลพยาบาลช้างพยาบาลช้างครับจนหลังจากวันนั้นเป็น มาถึงตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้พี่สาวผมเสียไปแล้ว ทางนั้นทางผมและครอบครัวเนี่ยก็อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนะครับก็เลยมาคิดว่าเอ้ไอ้ไอ้เงินที่เราให้ไปเนี่ยเราสามารถที่เอามาทำอะไรได้ มาทำธุรกิจ แปลงมูลเอ่อตรงเนี้ยให้มันมี มาทำอะไรประโยชน์ได้มากกว่าการที่ให้เงินบริจาคเปล่าๆนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเอ่อเราก็มาเจอเอ่อ อาจารย์ศิริกุลนะฮะตอนนั้นปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำเรื่องแบรนด์กับแกแกก็เป็นคนแนะนำคุณปิ่นมาให้นะครับก็เลยมาเจอกันเจอกันก็ทั้งสามคนเนี่ยนะครับก็คือ มี มีจิตใจที่เหมือนกันก็คือมี mindset เหมือนกันว่าเรา อยากจะช่วยเหลือช้างนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการตัว ตัวนี้เราก็เลยว่าคุณปิ่นเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ผมเป็นผู้ผลิตนะครับเขาเก่งชำนาญเรื่องนี้เราก็ชำนาญชำนาญเรื่องดีไซน์เราชำนาญเรื่องนี้เราก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เรามาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับ
แล้วเราคาดหวังจากการจำหน่ายโคมไฟในครั้งนี้จะนำไปสนับสนุนมูลนิธิหรือการช่วยเหลือช้างในประเทศไทยในบ้านเราอย่างไรบ้าง
ก็เงินที่ได้จาก การขาย โคมไฟตัวนี้นะครับรายได้หัก รายได้หักหน้าที่จ่ายเนี่ยเราก็จะมอบมอบเงินนี้เป็นสองส่วนให้กับมูลนิธิและศูนย์อนุรักษ์อนุรักษ์ช้างที่นะครับแล้วก็เพื่อไป ดูแลรักษาพยาบาลให้ค่าอาหารค่าน้ำแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่น ครับส่วนเป้าหมายต่อไปเนี่ยเรามองว่า ผมกับคุณปิ่นเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์นี้ต่อไป ถ้าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการขายโคมไฟนั้นมันเป็นกำลังใจให้พวกเราในการที่จะดำเนินทำงานต่อไปครับ
ค่ะเรียนเรียนถามคุณปิ่นนะคะ ถึงแนวคิดในการออกแบบโคมไฟตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ่อมีแนวคิดยังไง แล้วทำไมถึงใช้เหล็กในการนำมาทำเป็นโคมไฟ
<coughs> โดยปกติแล้วอะค่ะ ปิ่นเองเป็นคนทำงานชุบชีวิตเศษเหล็กให้มีคุณค่ามาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีค่ะ เพราะว่าปิ่นเองเนี่ยเกิดและโตในโรงงานเหล็กที่ครอบครัวเนี่ยผลิตอุปกรณ์ลูกล้อบานเลื่อนกุญแจบานสวิงอยู่แล้ว ซึ่งปิ่นมีจิตวิญญาณที่อยู่กับเหล็กมาโดยตลอด แต่วันนี้ค่ะมันมีโอกาสนะคะที่ทางพี่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสปิ่นได้ทำงานเศษเหล็กที่ไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองละค่ะ วันนี้ปิ่นได้ก้าวไปอยู่ในดินแดนใหม่ของมิติของไทคูนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีต่อตัวปิ่นเอง แล้วก็พื้นที่ของคนที่อยู่ในโรงงานของทางพี่สงวนด้วย ที่สามารถพัฒนาศักยภาพของคนไม่พอ เพราะว่าเรานำเศษเหล็กเนี่ยมาชุบชีวิตให้เกิดใหม่ เป็นน้องช้างตัวนี้ไม่พอ เราสามารถที่จะทำให้ New Life of Waste ตัวนี้ทำให้ New Life of Elephant เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ปิ่นเลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ มันไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ทำงานโคมไฟอย่างเดียว แต่ดีไซเนอร์สามารถดีไซน์บางอย่างเพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ
หมายถึง inspire เรามาจากไหนถึงได้เป็นรูปช้างตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ inspire ตัวนี้ค่ะ มาจากรูปร่างของช้างเลยค่ะ ก็คือเป็นหน้าช้าง และหลักๆสำคัญที่สุดคือผิวเนี่ยค่ะ ปิ่นใช้ texture ที่มีการผิวสัมผัสให้มี texture เหมือนผิวของช้าง แล้วก็นำมาประกอบรวมตัวกันเป็นสามหน้าค่ะ แต่ว่ามีรูปทรงที่โมเดิร์นขึ้น ทันสมัยมากขึ้น หลักๆเลยเศษวัสดุอันนี้ค่ะ มาจาก การปั๊มเหล็กฉาก ของทางโรงงานไทคูนเองค่ะ ปิ่นก็ไปเห็นแล้วก็รู้เอ่อเศษเล็กๆเหล่านี้ค่ะ สามารถนำมาเรียงต่อประกอบกลายมาเป็นหน้าช้างลักษณะนี้ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านฝากอะค่ะว่า หลังจากจบโครงการนี้เราคิดว่าผลลัพธ์ที่จะส่ง Impact ไปให้คนหันมาหรือว่ารู้จักหรือว่าหันมารักษาสิ่งแวดล้อมก็เกี่ยวกับตัวช้างอย่างไรบ้าง
ผมคิดว่าถ้าอยากจะขยายความนะครับ ก็อยากให้ หลายๆ หลายๆหน่วยงานได้ดูตัวอย่างไทคูน ที่พยายามทำมุมเล็กๆให้เกิดประโยชน์กับองค์กรที่ทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อน ดังนั้นถ้าเกิดยังมีหน่วยงานอีกหลายๆองค์กรนะครับ ที่คิดว่าการทำงานสนับสนุนองค์กรพัฒนาเอกชนเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ย สามารถจะนำไปสู่การขับเคลื่อนร่วมกันได้นะลองคิดดูแนวทางเหล่านั้นนะไทคูนได้เริ่ม ให้เป็นตัวอย่างแล้วครับ
ค่ะ
ให้ให้
ให้ฝากที่ฝากค่ะ
ให้ฝากใช่ไหมคะเอ่อพี่พี่หนุ่ยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไปก็คือคำว่าพลังของความร่วมมือ นะคะ คือหลายครั้งเนี่ยเวลาเราจะต้องลุกขึ้นมาทำโปรเจกต์อะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมอ่ะพอเป็นบริษัทเล็กๆก็จะบอกว่าเฮ้ยมันใหญ่เกินตัวว่ะเราทำอะไรไม่ได้ว่ะนะคะอยากให้เราเข้าใจว่าเรื่องของความ รับผิดชอบเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ขึ้นอยู่กับสำนึก เพราะฉะนั้นคุณจะเล็กแค่ไหนคุณก็มีสำนึกเกื้อกูลรับผิดชอบช่วยกันดูแลได้นะคะแล้วพี่หนุ่ยคิดว่าหลายคนที่มักจะบอกว่า เราอยู่ในธุรกิจที่ เป็นพวกแบบ บี ทู บี ทำเหล็กอย่างเงี้ยจะไปทำอะไรได้มากมายคอน sumer ก็ไม่รู้จักนะคะ มันอยู่ที่การมองหาสิ่งที่เราเรียกว่า co-creation ออกมาให้เป็นเอ่อ solution นะคะเรามีเอ่อคนตัวเล็กๆนะคะมากมายเลยจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเดินในในงานเนี่ยก็จะเจอเอ่อคนที่เรียกว่า มีพลังทั้งความคิดสร้างสรรค์แล้วก็พลังของการที่จะลุกขึ้นมาแบ่งปันเพียงแต่ว่าจับคู่กันให้ถูก จับคู่กันให้ถูกของพี่หนุ่ยเนี่ยคือเอาเรื่องของ เอส ดี จี เป้าหมายทางด้านการพัฒนาสังคมเป็นตัวตั้งนะคะไม่ใช่แค่จับมือกันทำมาหากินนะ คือนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเวในการที่จะลุกขึ้นมาทำธุรกิจอยู่แล้วแต่ทำไงถึงจะมาร่วมมือกันทำให้การเกื้อกูลสังคมเนี่ย มันสามารถที่จะ จับต้องได้แล้วก็ออกมาอย่างที่เรียกว่าสวยงามด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะว่าอันนี้เป็นการ ทำให้เห็นตัวอย่าง ของความร่วมมือแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเวลาเราจะเข้าไปช่วยช้างไทยอะค่ะแค่โคมอันเดียวเนี่ย คงช่วยอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยโคมอันเนี้ย ตามชื่อค่ะมันเป็นการ จุดไฟของความหวัง นะคะการแก้ปัญหาเรื่องช้างเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย กับประเทศเราเนี่ยยังอีกไกล แต่อย่างน้อยมันต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่จริงๆเราต้องต้องขอบคุณทั้งไทคูนขอบคุณทั้งทางปิ่นนะคะที่มาร่วมมือกันส่งมอบอะไรดีๆให้กับสิ่งที่ความจริงในชีวิตเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่า หนึ่งในโปรเจกต์ที่ต้องทำในชีวิตเนี่ยคือต้องต้องลุกขึ้นมาดูแลช้างไทยนะคะก็ทำให้เรื่องพวกนี้ สามารถที่จะจับต้องเป็นจริงอย่างน้อยนี่ส่งมอบ เอ่อความดูแลช้างไทยเนี่ยอยู่อยู่ในมือของคนที่มีความรู้ แล้วก็ไม่ได้คิดแค่การเอ่อบริบาลช้างอย่างเดียว แต่ทำไงถึงจะให้องค์ความรู้
อืม
กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยว่า
อืมอืมอืม
ช้างไม่ใช่สัตว์ในโรงในในละครสัตว์นะ
อืม
ที่จะมาแค่แบบอะไรกันช้างนี่มีสำนึกของความเป็นครอบครัวที่ใกล้คนมากที่สุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้จะได้เข้าใจประเด็นของการอยู่ร่วมกัน ของระบบนิเวศเนี่ยมากขึ้น
ติดค่ะ
สำหรับปิ่นเองในมุมมองของศิลปินและผู้สร้างสรรค์ดีกว่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ปิ่นเป็นคนทำงานสร้างสรรค์นะคะ ที่ผ่านผ่านมาตลอดการทำงานมาเนี่ย มันสร้างสรรค์เพื่อตอบสนอง ทางด้านของวัตถุเงินทอง และความสามารถที่มีเพื่อผลประโยชน์ของ ผลประกอบการถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็แตะในเรื่องของการใช้วัสดุเหลือใช้มาโดยตลอด แต่วันนี้เนี่ยเราก้าวไปอีกมิติหนึ่งกับการที่จะ สร้างสรรค์ยังไงนะคะ เพื่อให้ชีวิตอื่นดีไปด้วยกันกับเรา อันนี้ค่ะเป็นคิดว่านักสร้างสรรค์เองอะค่ะ เวลาเราใช้ของคือแน่นอนค่ะ ผู้สร้างสรรค์ เราสร้างอะไรขึ้นมา มันอาจจะเป็นขยะอยู่บนโลกใบนี้ก็ได้ แต่เราจะคิดยังไงล่ะคะว่าการสร้างสรรค์ของเรามันสร้างเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่น กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา และมันมีคุณค่าต่อสิ่งอื่นได้หรือเปล่า เป็นเชื่อว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นแรงกระตุ้นค่ะ กับการที่จะทำให้นักสร้างสรรค์นักคิดปัจจุบันเนี้ย คิดเพื่อคนอื่นด้วย ไม่เพียงแค่นึกถึงผลประกอบการของตนเองอย่างเดียวค่ะ
ครับในมุมของผมนักธุรกิจนะครับ เราต้องตอนนี้การทำธุรกิจเพื่อหวังผลกำไรอย่างเดียวมันไม่มันไม่ได้เป็นคำตอบแล้วนะครับ เราต้อง balance ระหว่างธุรกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับทำอะไรต้องรู้จักแบ่งปันเกื้อกูลสังคมนะครับ จากการร่วมมือครั้งนี้ผมหวังว่ามันจะเป็นโมเดลที่ จุดประกายให้กับเป็น inspire ให้กับ นักธุรกิจรุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นต่อไปนะครับ ให้เอามาเป็นแบบอย่างนะเราเราเราทำคนเดียวก็คงคงเป็นได้สเกลเล็กๆ เพราะฉะนั้นความร่วมมือ จากหลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ นักธุรกิจด้วยกันมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็จะทรงพลังมากขึ้น